ยังหลับ
นั่งหลับดูคนอวดผีไหม
นะ
ดูคนอวดผีไหม
นะ
ดูคนอวดผีไหม
ก็คงนอนเล่นแป๊บนึงก็คงนอนดูไปแล้วก็หลับก็คือหลับอ่ะ
ห้องก็ผีเหรอ
โหรายการโปรดผมเลย
ตอนนี้เลยปะ
ผมนี่ไม่เคยทำเลยนะ
เต้ อวดตัวเองเปล่า
นี่เหมือนเต้ด่าตัวเองมากกว่านะ
All right, let's move out.
เพราะว่าชื่อเหมือนกันไม่ใช่ว่าหน้าตาเต้นะหมายถึงว่า
โหแรง
เชื่อมครับเชื่อมระวังนะเชื่อมระวังนะครับเชื่อมระวังนะครับ
ชื่อเหมือนกันน่ะ
เวลาเรียกผมงงกับชื่อมัน
เชื่อมไปตัวหนึง
เอองงว่ะ
ยิงไม่ตายแต่ก็เจ็บไปแล้ว เจ็บแล้วเต้
Headshot.
เนาะยังจะโดน
นัดสุดท้ายด้วยรอเลย
เฮ้ยตกใจ
Chain headshot.
เอาเชียว
เอ๊ะ
เรื่องความแม่นยกให้ผม
Chain headshot.
เงา
บอมอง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 
เฉยเลยอ่ะ
ไปหา
ตายเพราะแกนี่อายเลย
Bomb has been planted.
มอเอเหรอครับ
Chain headshot.
โอ้ยเกือบโดนยิงเอาแล้วทำไมเราอยู่ด้วยกันเนี่ย รักกันเงี้ย เย้
เก็บไปสี่หัวอย่างเท่อะ
มายังโหด
All right,
ตอน
สี่
let's move
ท้าย
หัว
out.
นี่อยู่โหลเลย
เป็นเหมือนกันเลยครับแรกๆกันเถื่อน
<laughs>
ว้าว เชื่อมครับเชื่อมอยู่ตรงเชื่อมตัวหนึ่ง
023
โอ้โหต่อ หน้าต่อตา
Bomb has been planted.
ห้องไม้หนึ่งครับ
จูนจะไม่มีแกนนะจูน
มีอยู่มี
เจ็บ เจ็บแล้วตัวนั้นอะ
ตายแล้วลืมซื้อแก๊สมา
นี่อยู่คนสุดท้ายเพื่อปาแกใช่ปะ
All right, let's move out.
จูนเป็นตัวสำคัญของทีม
ไม่ให้จีนอยู่ข้างหลัง
เชื่อมนะระวังเชื่อมนะมีเชื่อมอยู่นะ
จูนเชื่อม เชื่อมไปเหมือนดู โอ้โหนัดเดียว
โอ้ห้องไม้หนึ่ง บีอีกหนึ่ง
น้ำไม่หมดแต่ไต่กำแพง
ยิงอะไรดูหน่อยยิงอะไร โฟมน้ำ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 
น้ำเอาใจไอ้โฟมเอาใจมาหรือเปล่าเล่นคิดอะ
ไอ้พูดเป็นเล่นอ่ะ โฟมจัดการนี้ เก็บเลย ทั้งทีมอ่ะ
มึงรู้ว่าโฟมคิดกูจะทำหัวใจไว้ในปืนเลยนะเว้ย
แล้ววันนี้น้ำเป็นไรอ่ะดีดลูกซองเป็นอะไรเล่นคิดดิ
เมาเป็นอย่างมาก
ลองเล่นคิดดิลองเล่นคิดดิจะดูว่าเล่นไหนเดือน
ฮะ
All right, let's move out.
เล่นไม่เป็น แล้ว
เอาเวรกรรม
ระวังเชื่อมระวังเชื่อมตัวหนึงนะ
Headshot.
อุ้ยหน้าเอ
Chain headshot.
เย่ วางอี
หลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง
Bomb has been planted.
มีแก๊สปะเนี่ย
มีครับ
อยู่ยาว
เออนั่นเขาด่าแล้วน่ะจะเงียบทำไม
อยู่ที่วางคนหนึ่งเคาน์เตอร์คนหนึ่งไอ้โฟมไปไหน
อ้ำอยู่ที่วางเลยอ้ำ
เดี๋ยวเคาน์เตอร์
ที่วางที่วางก็อยู่แอบๆเลยดิวะ <laughs> ติดไปเดี๋ยวดูให้
แก๊สแก๊ส
มาแล้ว
เฮ้ย ของจริง
มีกระเทือน
No no
ไม่ใช่ขี้ขี้
เชื่อป่ะถ้ามีแล้วตายไหมด่ายับอะ
ด่าทำไมชนะแล้วทำไมต้องด่าไม่เข้าใจอะเฝ้าใจมากเลย
ก็หมายถึงว่าถ้าแพ้ไอ้หมายถึงถ้าแกตายอะ
มันตายไม่ชนะอยู่ดีแหละ
ก็ยังไงก็ด่า
อ่ะพูดมากินทิ้ง
ไปแจกถือว่าไปแจกสกิลมันก็ด่า เออตอนนี้คิดว่าเหมือนแจก
อยู่ที่วางระวัง
มีตัวหนึ่งครับพี่น้ำแต่มีตัวหนึ่งอยู่กลาง
โอ้
บีสองครับบีสอง
บีสาม
ห้องไม้หนึ่ง
อ๋อสาม
เถอะเข้าเอ
เอก็มีตัวสองตัว
เฮ้ยต้องกลางขอโทษ
ยาวมากยาวมาก
ตายยังจะเอา
ขอหน่อยขอหน่อยพี่น้ำขอหน่อย
ใช่ลูกมันหมด
อ๋อ